หมาต้น ไอ้หมาต้น
เออ
ไอ้หมาต้น
ที่พลอยบอกจริงๆนะว่าเวลาถ่ายรูปไอ้นี่แล้วมันจะออกคำๆแต่ตัวจริงขาวกว่า
ไอ้หมาต้น
เอ๊ะ อยาก
ไอ้หมาต้น ไอ้หมาต้น ไอ้ต้นครับ พี่ต้นครับผม
คุณแม่บอกว่า
คุยกับย่าก่อน
เด็กไม่มีคอ แก้ม
คุยกับย่าก่อน
แก้มลงมาปิดหมดเลย
หาคุยกับย่าก่อน ตัวเท่าพี่ยูแล้วครับ ตัวเท่ายูกิแล้ว ใช่ไหม ตัวใหญ่แล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ชั่งน้ำหนัก หมาได้ห้ากิโลกว่า เออ ได้ห้ากิโลกว่าเหรอครับ เหรอ เออ ได้ห้ากิโลกว่า ใช่ไหมครับ
แรง
เออ
พี่บุญกว่าจะขึ้นแต่ละกิโลเนี่ยโอ้เป็นไปด้วยความยาก น้อง
เออ เออ หมาต้น ไงพี่หมาต้นครับผมย่าอยู่นี่ ทางนี้ครับ ทางนี้ครับผม โอ้ พี่หมา อายอายอายเหรอ อายเหรอลูกอายอาย
อยากคุยแล้วครับ
อายเหรอครับ อาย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  อายอายอาย อายอายอาย อาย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  หมาต้น ครับผม หมาต้นครับผม หมาต้นครับ แล้วพี่จมูกมันบี้จมูกมันเอ้ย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 อันนิ่ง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  จับแก้มมันเลยก็จิ้งนิ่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 ง จังจมูกดั้งจับดั้งเลยจับดั้งเลยจิ้งนิ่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 งไอ้นิ่ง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 จมูกเลยนิ่งนิ่งนิ่งจมูกเลยนิ่ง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 อ่ะจับแก้มด้วยเหนียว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  เหนียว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  ที่จมูกที่จมูกเลยพี่จมูกเลยเนี่ยจมูกมันโด่งไป บี้มันเลยบี้มันเลยมิ่ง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  มิ่ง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  ฮ่า มิ่ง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  มิ่ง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 
ตอน
วันนี้ผมครบสี่เดือนแล้วครับ
ใบบุญตอนสามสี่เดือนเสียงยังไม่ดังขนาดนี้เลยนะ
ผมครบสี่เดือนเสียงดัง
ใบบุญเสียงดังเหรอ
อุ้ยมันอ่อแอตั้งแต่สามเดือนแล้วใบบุญ เออ อันแน่ ของผมช้าหน่อยนึง ใช่ไหม ของผมช้า เหรอ เออของผมช้าแต่ไม่เป็นไร ตามทัน ตามทันครับผม บี้จมูกคนเลยบี้จมูกคนเลยไอ้บี้จมูกคนเลยนี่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 ไอ้บี้จมูกคนเลยยังยังยัง บี้จมูกคนยัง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  ยัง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  ยัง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  ยัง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  ยัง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  เย้ชอบชอบชอบจับจมูกชอบเย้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 
ตายเลย
เย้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 ชอบจับจมูกใช่ไหมจับแก้มด้วยจับแก้มก็ชอบครับผมจับแก้มก็ชอบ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 เงา
คอหาย
พอแล้วนะไปนอนได้แล้ว พอละ
ห้าทุ่ม สามสิบสี่กว่า
แล้ว
ห้าทุ่มกว่าแล้ว ไงไงไปโอ้หาวแล้วครับว้าว